ครับก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านเนาะวันนี้ก็พบกับครับวีระรถไถฟอร์ด สารพัดช่าง 090,7472052 นะบอกเบอร์โทรออกหน้าไว้ก่อนเลยแล้วหลายท่านก็สงสัยว่าอยู่ที่ไหนเนาะผมอยู่บ้านแคทรายเนาะหมู่ 10 ตำบลอุดมธัญญา อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับเผื่อใครสนใจ เนาะวันนี้ก็หลังจากซ่อม เนาะมีรถเอาพวงมาลัยโรเตอร์มาให้ซ่อมครับก็ประกอบเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยโรเตอร์ เนาะแต่ยังไม่ได้ประกอบก็ซ่อมปั๊มต่อเนาะเจ้าของก็บอกว่ารั่วเขาให้ดูให้ด้วย เนาะก็พอดีวันนั้นไปซื้ออะไหล่ครับก็เลยไปเจอ คนไปซื้อเนี่ยครับ กรองตัวเนี้ย เนาะ ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าสาเหตุมาจากไหนเนาะผมว่า เนาะในความคิดผมอะ 80-90% มีความเข้าใจผิดครับ คิดว่ากรองตัวเนี้ยเป็นกรองทางเข้าของน้ำมัน เนาะ กรองตัวนี้จะอยู่แบบนี้ครับเนาะ หลายคนคิดว่ากรองตัวนี้เป็นกรองทางเข้าของทางเข้าน้ำมัน เนาะที่พวงมาลัยหนักอะไรหนักอะไร ก็มีคอมเมนต์ผมเคยอ่านดูบอกว่ากรองตันมั่งอะไรมั่งให้เปลี่ยนกรอง เนาะผมบอกได้เลยครับเป็นการเข้าใจผิด เนาะผิดผมพูดตรงๆเลยเนาะอย่าเคืองกันแล้วกันคนรู้ก็บางทีก็ไม่พูด เนาะผมก็พูดตรงๆนี้เนี่ยคือกรองลูกนี้เป็นกรองไหลกลับครับ เราไม่ใส่ก็ได้ เนาะถ้าไม่พอใจไม่ใส่ก็ได้ เนาะมันไม่ได้มีผลอะไรเลยครับ หรือมันอาจจะมีก็ไม่รู้นะ คือทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้เนาะ เพราะหลายคนผมว่า 90% น่ะเข้าใจผิด คิดว่ารูเนี้ยเป็นรูน้ำมันที่ไหลเข้าปั๊ม เนาะ ผิดอีกแล้วครับ เนาะรูนี้คือรูที่เป็นรูของ safety เนี่ยครับ ถ้าปั๊มดันเกินน้ำมันมันจะทะลักออกรูนี้ครับ เนาะจะเรียก safety หรือ relief ก็ได้ครับ รูที่น้ำมันเข้าจริงๆคือรูนี้ครับ เนาะเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับไม่มีอะไรกอไม่มีอะไรคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่น้ำมันไหลกลับครับ ครับ เนาะก็ให้เข้าใจกันให้ถูกต้อง เนาะถ้าใครบอกว่าพวงมาลัยหนักแล้วให้เปลี่ยนกองอ่ะ บอกแล้วแต่เนาะท่านถ้าท่านดูคลิปผมแล้ว ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่เคยใส่ใจเลยครับถ้ามันไม่หลุดเนี่ยผมก็ใส่ของผมไปเรื่อย เนาะทำไมผมเอาเรื่องนี้มาพูด เนาะวันนั้นไปร้านอะไรครับไปเจอ ครับเด็กกำลังเห่าเลยเนาะ ก็ตอนแรกก็คุยกันดีๆนี่แหละก็ เขาไปหาซื้อกองผมก็บอกว่าถ้าจะใส่ก็ ใส่กองซื้อกองลวดไปเลยงั้นของไอ้ยี่ห้ออะไรนะเขามีขายว่างั้น เขาก็บอกว่ามันเป็นกองไอ้เขาก็คุยกันไปคุยกันมาเนาะก็บอกว่า เขาบอกว่ามันเป็นกองเนี่ยที่มันหนักว่าพวงมาลัยมันหนักผมเลยจะเปลี่ยนกองว่างั้น ผมก็เลยบอกว่า มันใช่หรือว่างั้นว่า กองนี้มันเป็น น้ำมันไหลกลับนะผมก็บอกอย่างนี้นะบอกกองนี่เป็นไหนกันเขาก็เถียงผมเลยนะเขาบอกไม่ใช่มันเป็นกองดูดว่างั้นนะ พูดไปพูดมาผมฟังดูแล้วเนาะก็ดูแล้วเป็นสังฆราชผมก็เลยเงียบเลย แต่ก็ไม่ซื้อไปหรอกวันนั้นนะผมก็เลยบอกว่า กองเนี่ยเป็นกองดูดบอกรูที่มันดูดจริงๆอ่ะคือรูนี้ว่างั้นเนาะรูที่ไม่มีอะไรเลยนี่ผมดูแล้วเขาไม่เชื่อผมหรอกเนาะผมก็เลยเงียบ ผมก็เลยปล่อย เนาะ ก่อนจะขึ้นรถเขายังหันมาพูดกับผมบอกว่า รถไถฟอร์ดผมรื้อ จนหมดทั้งคันแล้วว่างั้น บอกผมก็ได้แต่ เนาะก็อ่ะ เอาที่เขาสบายใจก็เลยไม่คุยต่อตาย เนาะก็เขารื้อแทบทั้งคันแล้วเนาะเราก็จะไป รู้ดีกว่าสังฆราชได้ไงเนาะก็สรุปครับสรุปประเด็นนี้ก่อนเนาะว่ากองเนี่ยครับเป็นกองน้ำมันไหลกลับผมจะพูดประจำครับถ้าผมเจอในคลิปนะว่าไอ้ถ้าที่มันหนักมันเบาน่ะมันอยู่ที่ข้างในแล้วครับเนาะลูกยางหมดสภาพ หรือว่าปั๊มมันสึกก็มีแค่นั้นครับกองนี่ นะครับเนี่ยมันไหลกลับตรงไหนเหรอครับเนี่ย มันไหลเนี่ยไหมครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวน้ำมันสายน้ำมันไหลกลับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วกองมันก็อยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย บางคนก็เป็นกลัวก็วิตกกังวลกลัวว่ากองตันแล้วมันจะนะไม่ต้องกลัวครับนี่ครับมันเด้งได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันตันจนขนาดน้ำมันนี้ไอ้กอง นี่เด้งกลับเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเนาะมันใช้ไม่ได้แล้ว เนาะก็เลยสรุปให้ฟังเนาะว่า นี่เป็นปั๊ม7810ครับ เนาะกระป๋องยาว เนาะก็สรุปว่าตัวเนี้ยครับเป็นตัวน้ำมันถ้ามันทำงานเกินพิกัดแบบเราเลี้ยวสุดนะครับเนี่ยครับน้ำมันมันจะทะลักออกช่องนี้ เนาะตัวนี้คือตัวดูดครับดูดเต็มๆเลยครับเนี่ยไม่มีอะไรกัน เติมน้ำมันทีแรกพยายามอย่าให้มีเศษอะไรไหลลงไป เนาะอันนี้หนึ่งเลยเนาะประเด็นที่สองครับ ครับเจ้าของเขาก็บ่นว่า รั่วเนาะมันรั่วผมก็ว่าเอ๊ะมันก็คงเป็นรั่วตามลูกยางอะไรปกติเนาะผมถอดออกมาครับ นี่ครับ ลูกเดียวมันไม่สะใจ double มาเลยครับ เนาะแล้วผลมันตามมาเป็นไงเหรอครับการใส่ double เนี่ยผมบอกก่อนครับลูกยางตัวนี้ครับท่านไปซื้อ ท่านต้องซื้อขนาดของมันครับ เนาะ ถ้าใส่สอง หรือหนาเกินมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอครับ เห็นไหมครับที่มือผมชี้เนี่ย ครับหูแตก ครับสรุปแล้วที่รั่วเนี่ยคือหูแตก เนาะก็ยังไม่ได้โทรไปบอกเจ้าของก็เลยเนี่ย เนาะนี่ครับแตกร้าวมาถึงนี่ผมประกอบแล้วนะครับเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะ เนาะเดี๋ยวจะโทรไปบอกเจ้าของเขาครับสรุปแล้วอย่าหาทำเนาะอย่าหาทำครับลูกยางเนี่ย ถ้าซื้อก็ซื้อของบอกเขาเลยตรงๆมันจะหนาประมาณ2 มิลกว่าๆเนาะถ้าอ้วนปลึกกึกครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยเดี๋ยวได้เปลี่ยนฝานี้ใหม่ เนาะเดี๋ยวได้เปลี่ยนฝานี้ใหม่ ครับก็สรุปแล้วครับอย่าหาทำครับใส่มันเกินดีเนาะมันเกินดี เนาะ ครับบางครั้งการที่จะทำเองเนี่ยทำไม่รู้ก็อย่าทำซะดีกว่าเนาะมันเสียของครับมันเสียของ เนาะเสียค่าจ้าง หรือถ้าคิดจะทำก็ต้องทำใจเนาะ บางทีนี่เนี่ยค่าครูมันเยอะบางครั้งอ่ะ ก็สรุปแล้วก็ สั้นๆเนาะมาสั้นๆครับเล่นสัก7 นาทีเลยว่าจะเอาสั้นๆเนาะก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับชุดนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปมัวแต่ยุ่งครับซ่อมฝาให้ก็มั่งอะไรมั่งไม่ได้มีเวลาเหนื่อยเลยไม่ได้ทำคลิป ก็เลยวันนี้ได้ทำอันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับว่า นะครับเข้าใจผิดเข้าใจผิด ครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ